อ่ะคันนี้นะคะยังเพิ่มเติมด้วยตัวเบรกนั่นเองค่ะ เป็นเบรกของตัว BREMBO นะคะ เป็น คันด้านหน้านะคะ ขนาด หก pot นั่นเองค่ะนะคะ ขนาดคือ สี่ร้อยห้า มิลนั่นเอง ด้านหลังนะคะเป็น สามร้อยเจ็ดสิบ นะคะ ขนาด สี่ pot นั่นเองค่ะอ่ะ ตัวนี้ที่เราเพิ่มเติมเข้ามานะคะ ในตัวเบรกคือทำให้เราอ่ะสามารถเบรกได้สั้นลงนะคุณลูกค้าทำให้เราเบรกแล้วปลอดภัยและมั่นใจมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะพบกับ ฟอร์ด by บุ้งเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะพารถครอบครัวนะคะ มาโชว์ตัวนั่นเองแต่ก่อนอื่นนะคะ รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำ คลิปต่อๆไปของบุ้งก่อนนะคะอ่ะรุ่นนี้นะอย่างที่เราแจ้งไปเป็นรถครอบครัวนะคะ ที่เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อนั่นเองเป็นรุ่น EVEREST Titanium Plus นั่นเองค่ะ ขับเคลื่อนสี่ล้อราคาค่าตัวของเขาอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทนั่นเองมาด้วยเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรดีเซลนะคะ ให้แรงม้าถึง สองร้อยสิบ แรงม้า ห้าร้อย นิวตันเมตรกันเลยทีเดียววันนี้เรามาดูกันว่าอุปกรณ์ในรถนะคะมีอะไรบ้างแล้ววันนี้เราตกแต่งเพิ่มเติมอะไรให้กับคุณลูกค้าบ้างนั่นเองนะอ่ะอย่างคันนี้เลยนะคะที่เราเห็นเลยคือคันนี้ไม่ได้ทำการตกแต่งอะไรเพิ่มเติมมากมายนะคะ ซึ่งกระจังหน้าจะเป็นกระจังหน้าแบบเดิมนะคะ ซึ่งเป็นตัวยาวๆแบบนี้เป็นโครเมียมนะคะ เพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถของเรานั่นเองนะคะ ยาวไปถึงไฟหน้ากันเลยทีเดียว ระบบความปลอดภัยของเขานะคะ จะมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาอยู่ใต้โลโก้นั่นเองค่ะนะตัวนี้นะคะจะทำงานคู่กันกับตัวเซ็นเซอร์ด้วย เพราะว่าเราจะมีเซ็นเซอร์ด้านหน้านะคะ ถึง หกจุดกันเลยทีเดียวนะคะคุณลูกค้าเห็นไหมอ่ะตัวนี้นะถ้าก็จะมีเสียงเตือนเวลาที่รถเข้ามาอยู่ใกล้ๆนั่นเองค่ะนะแล้วก็จะมีตัวเรดาร์นะคะ ตัวเรดาร์ค่ะทำงานคู่กันกับตัวกล้องทางด้านบนนะคุณลูกค้า ตัวนี้เพื่อระบบความปลอดภัยก็คือเป็นตัว Adaptive Cruise Control เอาง่ายๆเวลาการใช้งานจริงๆค่ะ แค่คุณลูกค้าเปิดเอาไว้นะคะ คันหน้าเบรกเราเบรกนะคะ คันหน้าไปเราไป แต่ต้องไม่เกินภายใน สาม วินะอ่าประมาณนี้นะคะ แล้วก็ตัวเรดาร์ค่ะ จะใช้ตัวจับก็คือตัวเตือนให้อยู่ตรงกลางเลน แล้วก็เตือนเพื่อไม่ให้ออกนอกเลนด้วยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ที่บอกว่าระบบความปลอดภัยของเขาค่อนข้างเยอะก็คือจะมีเตือนเพื่อให้คุณลูกค้าจับพวงมาลัยรถด้วยนะคุณลูกค้า อันนี้คือข้อดีของเขาเลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะ คันนี้นะคะ จะมีห่วงลากจูงที่อยู่ทางด้านล่างค่ะ ถึงสองจุดนะคะอ่ะตัวนี้เป็นเหล็กที่ติดกับชัสซีรถกันเลยทีเดียวนะคุณลูกค้าสามารถลากรถได้จริงๆ สามจุดห้า ตันกันเลยนะแม้กระทั่งตัว EVEREST ก็ลากได้นะ คันนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีด ซึ่งเป็นเกียร์ไฟฟ้า e-shifter นั่นเองค่ะอ่ะ มาพร้อมกับไฟหน้าที่เป็นไฟหน้าแบบ Matrix แอล อี ดี นะคุณลูกค้าก็คือคือจะมีไฟลูกแก้วสองดวงแบบนี้นะคะ ก็คือพอเวลาเราสตาร์ทรถปุ๊บอะค่ะ จะมีไฟ นะคะ ตัวลูกแก้วจะหาลำแสงเองนะคะ ก็คือจะขึ้นลงแล้วก็ออกซ้ายขวานั่นเองค่ะ เพื่อแบบว่าดูลำแสงนะคะกับรถคันที่สวนมา แล้วอีกอย่างหนึ่งไฟตัวเนี้ยข้อดีของเขาคือไฟไม่แยงตาคนอื่นด้วยนะคะอ่ะจะมีไฟตัวเล็กดวงเล็กๆในนี้อีกหนึ่งดวงนะคะ สมมุติเราหักพวงมาลัยไปทางซ้าย ไฟซ้ายจะติด หักพวงมาลัยไปทางขวา ไฟขวาจะติดให้เรานั่นเองค่ะ มีไฟ C-cam วิ่งสว่างในตอนกลางวันด้วยนะคุณลูกค้า แต่จริงๆมีประโยชน์ในช่วงกลางคืนด้วย เพราะว่า ไฟ C-cam นะคะ มันสามารถแบบว่าเห็นข้างทางได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองอ่ะนี้ประโยชน์ของเขาเนาะแล้วเรามาดูกันนะ คันนี้ ทำการใส่ โหลดชุดโหลดนะคะ คุณลูกค้าก็คือโหลดลงสองนิ้ว คันนี้เราทำการใส่ชุดโหลดนะคะ ก็คือเราจะเปลี่ยนทั้งปีกนกด้วยนะคะ เปลี่ยนตัวสปริงเพิ่มเหล็กกันโคลงนะคะ แล้วก็ตัว โช้คอะค่ะนะคะ เป็นโช้คของ Profender ปีกนก Profender นะคะ คุณลูกค้าสามารถปรับได้ถึง แปด ระดับนั่นเองค่ะ แล้วก็ที่สำคัญคือคันนี้นะเราทำการเปลี่ยนล้อแม็กนะคะ ซึ่งเป็นล้อแม็กของเวกนั่นเองค่ะอ่ะ ล้อแม็กเวกนะ ขึ้นชื่อเรื่องความเบานะคะ เบาด้วยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเอ่อเวลาถ้าสมมติว่าคุณลูกค้า มันทนทานด้วยตกหลุมอะไรเงี้ยค่ะ อย่างปกติถ้าเราเจอคือล้อแม็กตกหลุมปุ๊บมันจะดุ้งเนาะคันนี้ ทนทานด้วย แล้วก็ ไม่พังง่ายๆด้วยนะคะอ่ะจับคู่กันกับตัวยางที่เป็นยาง Toyota Open Country อาร์ ที นะคะ สเปคคือ สองเจ็ดห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ ก็คือถ้าเป็น อาร์ ที ค่ะ ดอกเขาก็จะใหญ่ๆนิดนึง ลุยได้ทุกสภาพถนนนั่นเองนะคะ แต่ยางก็คือจะเสียงดังกว่าตัว เอ ที นิดนึง ถามว่าเสียงดังขนาดนั้นไหม ไม่ดังค่ะ ถ้าเปรียบเทียบกับยางที่เป็นสไตล์ออฟโรดนะ ตัว Toyo อาร์ ที อ่ะจะเงียบกว่าค่อนข้างเยอะ แล้วอย่างหนึ่งก็คือจะนุ่มแล้วเกาะถนนด้วยนะคะ มันรีดน้ำได้ดีด้วยนะอ่าตัวนี้ จัดชุดโหลดมาคือสวยๆเลยนะคะ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ใต้กระจกนั่นเองค่ะนะเราก็จะมีรถเอ่อเตือนมุมอับนะคะ ในจุดที่เรามองไม่เห็นรถจะมีสัญลักษณ์นะคะ เป็นตัวรูปรถแบบนี้ค่ะนะคะแต่เวลาถ้ารถที่มาใกล้ๆแล้วเรามองไม่เห็นค่ะ จะมีไฟสีส้มๆเตือนให้คุณลูกค้านั่นเองจ้ะแล้วก็คันนี้เป็นตัวท็อปนะคะ จะมีหลังคาที่เป็น panoramic moonroof นั่นเองค่ะ ก็คือจะใหญ่มากยิ่งขึ้น สามารถเปิดได้กว้างมากขึ้นกว่าซันรูฟนั่นเองค่ะคุณลูกค้าอ่าจริงๆคือด้านในอ่ะเราจะมีม่านปิดให้คุณลูกค้าด้วยนะ เพราะว่าเวลาที่เราใช้ตอนกลางวันนะคะ ซึ่งมันร้อนคุณลูกค้าเราก็จะมีม่านปิดแล้วเป็นแบบไฟฟ้าด้วยนะคะ บันไดข้างค่ะ บันไดข้างซึ่งติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ จากโรงงานจะเป็นสีดำที่มีขีดๆด้านบนคือป้องกันการลื่นให้คุณลูกค้านั่นเองนะคะ แล้วก็ตัดขอบที่เป็นสีบรอนซ์เงินแบบนี้เพิ่มความหรูหราให้กับรถด้วยนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่เพิ่มความหรูหราเลย ก็จะเป็นขอบตรงประตูตรงนี้นะคะ เออก็จะยาวมาถึงด้านหลังกันเลยทีเดียวนะคุณลูกค้าคันนี้ทำการติดฟิล์มเรียบร้อยแล้ว ติดคิ้วกันศาสตร์ให้เรียบร้อยแล้วนะคะอ้าวแล้วก็อันนี้เป็นดิสเบรกสี่ล้อนั่นเองค่ะอ้าลืมแจ้งไปอีกอย่างหนึ่งก็คือจะมีตรวจ จับลมยางตรวจวัดลมยางด้วย ต่อให้เราเปลี่ยนล้อแม็กเรียบร้อยแล้วนะ เราจะเอาตัวเซ็นเซอร์ลมยางที่จุกของเขาอะค่ะ เอามาใส่กับตัวล้อแม็กที่เราทำการเปลี่ยนให้ด้วยนะคุณลูกค้าไม่ต้องกลัวว่าเซ็นเซอร์ลมยางมันจะเตือนนะนี่ เราสามารถไปดูตรงหน้าจอได้นะคะว่าหน้าจอค่ะว่าลมยางของเราอยู่ประมาณที่เท่าไหร่นั่นเองอ่ะปกติเราจะเติมลมนะคะประมาณสามสิบห้านะอ่ะไฟท้ายเป็นไฟท้ายแบบ signature นะคะของรุ่น EVEREST นั่นเองเป็นไฟท้าย แอล อี ดี ที่เป็น Full Option แบบนี้นะคะฝาท้ายเป็นฝาท้ายไฟฟ้านั่นเองค่ะกล้องมองหลังนะคะทำงานคู่กันกับตัวเซ็นเซอร์จะมีเซ็นเซอร์ด้านท้ายอีกหกจุดเช่นเดียวกันก็คือเอาง่ายๆเซ็นเซอร์รอบคันทั้งหมดสิบสองจุดนั่นเองคุณลูกค้าจะไปจะไปโชว์อยู่ที่หน้าจอกลางนะคะว่าสามารถจอดรถได้ประมาณไหนจะมีทั้งรูปด้วยนะคะแล้วก็เสียงเตือนด้วยแล้วก็ถ้าคุณลูกค้าตัวนี้นะ เวลาที่คุณลูกค้าถอยออกไปนะคะก็คือ รถมันเบรกให้เองนะคะเตือนเรียบร้อยนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอะระบบความปลอดภัยของเขาจะค่อนข้างเยอะเลยด้านล่างจะเป็นวัดลิงก์นะพร้อมกับดิสเบรกถึงสี่ล้อกันเลยทีเดียวอะ ทำให้แบบ เนาะรถครอบครัวเพิ่มความปลอดภัยให้กับครอบครัวของเรานะคะฝาท้ายเป็นฝาท้ายไฟฟ้านั่นเองคุณลูกค้าจะมีวิธีเปิดทั้งหมดสี่วิธีนะคือวิธีแรกคือเปิดด้วยรีโมทนะคะ เปิดด้วยรีโมทวิธีที่สองคือใช้เท้าเตะนั่นเองค่ะวิธีที่สามคือกดปุ่มนะคะวิธีที่สี่คือเปิดจากหน้าจอแต่วันนี้ขออภัยนะที่ไม่สามารถเปิดรถให้ดูได้เลยนะคะคุณลูกค้าเพราะว่าคันนี้เคลือบแก้วแล้วเรียบร้อยนะคะเพื่อเตรียมส่งมอบในวันพรุ่งนี้นั่นเองค่ะอ่าแล้วก็จริงๆคือจะมีแอร์ให้ทั้งหมดถึงสามตอนกันเลยทีเดียวนะคะหน้าจอกลางเนี่ย ขนาดสิบสองนิ้วนะคุณลูกค้าสามารถเชื่อมต่อ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay ได้นะคะอ่าเชื่อมต่อ Ford Pass สามารถเช็ครถได้นะคะว่ารถของเราอยู่ตำแหน่งตรงไหนนั่นเองสตาร์ทรถผ่านมือถือได้เช่นเดียวกันค่ะอ่ะคันนี้นะคะยังเพิ่มเติมด้วยตัวเบรกนั่นเองค่ะเป็นเบรกของตัว BREMBO นะคะเป็น คันด้านหน้านะคะ ขนาด หก pot นั่นเองค่ะนะคะ ขนาดคือ สี่ร้อยห้า มิลนั่นเอง ด้านหลังนะคะเป็น สามร้อยเจ็ดสิบ นะคะ ขนาด สี่ pot นั่นเองค่ะอ่ะ ตัวนี้ที่เราเพิ่มเติมเข้ามานะคะ ในตัวเบรกคือทำให้เราอ่ะสามารถเบรกได้สั้นลงนะคุณลูกค้าทำให้เราเบรกแล้วปลอดภัยและมั่นใจมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ โหมดการขับขี่มีทั้งหมด หก โหมดนั่นเองนะคุณลูกค้าอ่ะจริงๆวันนี้ขออภัยในความที่เปิดรถให้คุณลูกค้าดูไม่ได้นะ แล้วก็ ถ้าคุณลูกค้าคนไหนสนใจรถยนต์ ฟอร์ด นะคะ ไม่ว่าจะรุ่นไหนก็แล้วแต่ค่ะ ติดต่อตามเบอร์โทรได้เลยค่ะ เบอร์ ศูนย์ หก สาม สอง สาม เก้า หนึ่ง หก หนึ่ง ห้า ยังไงวันนี้บุ้งลาไปก่อนนะคะ แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ